เดี๋ยวนี้ค่ะได้เห็นวิธีการของคุณครูหลากหลายรูปแบบเลยนะคะจะทำยังไงให้เด็กๆเนี่ยสนใจในเนื้อหาวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาที่โอ้โหถ้าเรียนแล้วบางคนบอกง่วงเหลือเกิน
หลับเลยฮะ
หลับดีกว่า
เออ
พุทธศาสนาสังคมศึกษาเนี่ยโอ้โหพอเปิดหนังสือไปปุ๊บหาวทันที
นี่เคยหลับมาแล้วใช่ไหม
ไม่เคยดิฉันเป็นเด็กเรียนดี
โอ้ แล้วไป
ตั้งใจเรียน
คือถ้าเกิดจะหลับเนี่ยมีเทคนิคแบบนี้รูปแบบใหม่คุณครูเขาก็มีวิวัฒนาการครับในการต้องปรับตัวเองนะฮะ
ค่ะ หากลยุทธ์
ให้เข้ากับเด็กให้ได้จากเดิมอาจจะแบบว่ายืนนิ่งๆสอนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ฮะต้องมีเครื่องแต่งกาย แล้วครูคนนี้ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นครับเขาแต่งกายเป็นไดโนเสาร์ด้วย
โอ้เอาชุดคอสเพลย์ไดโนเสาร์เลยเด็กๆชอบ
ดึงดูดมากเด็กชอบฮะสนใจเลยแล้วก็ครูก็จะมีเรื่องเล่านะแล้วก็แฝงความรู้ทางด้านของพุทธศาสนาไปเดี๋ยวให้ดูภาพครับคุณผู้ชมครับดูภาพครูคนนี้ฮะจากราชบุรี นี่เป็นไง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักเรียนที่ไปนั่งอยู่เนี่ยฮะ
อ๋อเป็นชุดคอสเพลย์ไดโนเสาร์แบบการ์ตูนเลยนะ
เออน่ารักไหม คือการแต่งกายด้วยชุดคอสเพลย์ไดโนเสาร์สีเหลืองสดนะครับของนายณัฐพลอินทรประเสริฐหรือว่าครูเคนหัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมที่กำลังสอนวิชาพุทธศาสนานะครับให้กับนักเรียนโรงเรียนนารีวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีด้วยบรรยากาศที่สนุกสนานเป็นกันเองช่วยทำให้วิชาพระพุทธศาสนาในมุมมองของเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อเลยนะครับ
คือแต่งตัวแบบนี้คือเราเน้นในเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็บวกกับการเรียนรู้ไปด้วยในตัวซึ่งถ้าเดิมทีเนี่ยถ้าเราไม่แต่งเลยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเรียกจุดสนใจของเด็กได้นะครับแต่ถ้าเราแต่งปุ๊บเราสามารถเรียกจุดสนใจเรียกความสนใจจากเด็กได้เมื่อเราเรียกความสนใจจากเด็กได้ปุ๊บเราก็จะสอดแทรกความรู้ไปในตัวเลยครับ
ไม่ใช่แค่เด็กที่สนใจแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราก็สนใจแล้วค่ะ <laughs> ครูเคนคะว่าไปเอาเทคนิคนี้มาจากไหน ครูเคนเขาบอกว่าเริ่มหยิบเอาประสบการณ์ในวัยเด็กของตัวเองนั่นแหละ มาปรับใช้ในการสอนนะคะ เอาชุดไดโนเสาร์มาใส่ในวิชาพุทธศาสนา มีชุดอื่นๆด้วย อย่างเช่นเวลาสอนประวัติศาสตร์ อันนี้ก็ต้องใส่ชุดนักรบพระเจ้าตาก
โอ้โห
หรือถ้าสอนวิชาสังคมศึกษาจะมาในชุดสูทเลย แต่ไม่ใช่สูทคุณครู
อืม
มาในมาดชุดสูทแบบนักการเมืองค่ะแต่ว่ายังคงสอดแทรกความรู้ผนวกกับการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีคลิปวิดีโอสมาร์ทโฟนมาปรับใช้ได้ด้วยค่ะ
อื ม
เราจะทำยังไงให้การจัดการเรียนการสอนของเรา มันเหมาะกับเด็กในยุคปัจจุบัน เมื่อ เราคิดเป็นโจทย์ให้กับเราแบบนี้เราจะสอนแบบสมัยก่อนไม่ได้สอนเมื่อหกสิบห้าปีไม่ได้
เนี่ยปัจจุบันคือโรงเรียนนารีวิทยาก็เปิดทำการเรียนการสอนมาแล้วกว่า หกสิบ ปีครับตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย จนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายครับมีนักเรียนเนี่ยร่วมกว่า สามพัน คนนะฮะ เป้าหมายหลักของโรงเรียนก็คือว่าการพัฒนานักเรียนให้มีทักษะกระบวนการคิดแก้ปัญหาอย่างมีระบบแล้วก็มีทักษะ ครูผู้สอนก็เลยเป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการสร้างกระบวนการเรียนรู้แล้วก็มีการจัดการเรียนการสอนเนี่ยแบบว่าจุดประกายความคิดพิชิตนวัตกรรมนะครับเป็นการพัฒนาวิธีการสอนตลอดจนกิจกรรมแล้วก็สื่อการเรียนการสอนที่มีความหลากหลายเหมาะสมกับช่วงอายุของเด็กที่คณะครูโรงเรียนนารีวิทยาเนี่ยเขาร่วมกันพัฒนาขึ้นมาก็ยกตัวอย่างอย่างครูเคนเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยคือมีเสียงสัมภาษณ์ของเด็กด้วยเหมือนกันเด็กเขาชอบนะฮะ
ค่ะ
เออคือว่าครูเคนเขาก็นอกเหนือจากการสวมใส่ชุดไดโนเสาร์แล้วนะฮะเขาก็จะมีเรื่องเล่าของเขาไปให้แบบฟังแบบเพลินๆและค่อยๆแบบว่าสอดแทรกสอดแทรกวิชาการเรียนรู้เนี่ยให้แบบว่าเด็กๆนะฮะได้เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยจากเดิมเนี่ยที่บางทีแบบโอ้โหเรียนพระพุทธใช่ไหมฮะอาจจะแบบว่าจำยากหน่อยยิ่งไปสอดแทรกให้แบบดูน่ารักแบบนี้เข้าถึงง่ายแบบนี้แล้วจำง่าย
ค่ะปกติแล้วเนี่ยค่ะคุณครูเองก็จะมีภาพลักษณ์
เออ ครับ
ที่จะต้องเคร่งขรึมหน่อยเข้าถึงยากหน่อยนะคะเด็กๆเนี่ยเจอคุณครูก็โอ้โหกลัว
ครับ
<laughs> ไม่กล้าสบตาไม่กล้าสู้หน้าคุณครูเรียกถามตอบนี่ก็ไม่กล้าตอบเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะอีกหนึ่งวิธีที่คุณครูนำมาลดช่องว่าง
เออ เออ ครับ เออ อืม
ระหว่างคุณครูกับนักเรียนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งดิฉันเชื่อว่าน่าเป็นจะเป็นการกู้ภาพลักษณ์
ครับ
ของโรงเรียนแล้วก็คุณครูหลังจากเกิดเหตุทำร้ายร่างกายนักเรียนด้วยนะคะ
อืม